คุณรู้ไหมว่า ปีศาจกลัวพระแม่มารี บรรดาพระสันตะปาปาและผู้ขับไล่ปีศาจบอกเราเช่นนั้น ตามที่ปีศาจได้บอกกับคุณพ่อกาเบรียลอามอสผู้ขับไล่ปีศาจชื่อดังว่าข้ากลัวมากกว่าเมื่อเจ้าเอ่ยชื่อมารี เพราะข้าอับอายมากเมื่อถูกคนธรรมดาทุบตี มากกว่าพระองค์ นอกจากนี้ปฏิกิริยาที่รุนแรงที่สุดจากปีศาจในระหว่างการขับไล่เกิดขึ้นเมื่อผู้ขับไล่ปีศาจอ้างถึงการประจักษ์ของพระแม่มารี ทำไมปีศาจจึงกลัวพระแม่มารีพรหมจารีนัก ในหนังสือปฐมกาลบทที่ 3 ข้อที่ 15 กล่าวว่า เราจะให้เจ้ากับหญิงเป็นศัตรูกัน ให้ลูกหลานของเจ้าและลูกหลานของนางเป็นศัตรูกันด้วย เขาจะเหยียบหัวของเจ้า และเจ้าจะกัดส้นเท้าของเขา ความอ่อนน้อมถ่อมตนของพระแม่มารีลึกซึ้งมาก จนทำให้พระเยซูบดขยี้หัวซาตาน ด้วยเหตุนี้พิธีขับไล่ปีศาจตอนหนึ่งจึงกล่าวว่า พระมารดาของพระเจ้าผู้ทรงสง่าราศีพระแม่มารีพรหมจารีทรงบัญชาเจ้า พระนางผู้ทรงด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน และตั้งแต่ช่วงวินาทีแรก การปฏิสนธินิรมนของพระนางได้บดขยี้ศีรษะที่หยิ่งผยองของเจ้า วิธีที่ปลอดภัยที่สุดวิธีหนึ่งในการต่อสู้กับปีศาจคือ การมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระแม่มารีผู้ได้รับพระพร พระสันตะปาปาฟรังซิสกล่าวว่าเมื่อมีพระแม่มารีอยู่ในบ้าน ปีศาจจะไม่เข้ามา